สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ที่บ่าวชนอัปเดตให้ ลงในแต่ละคลิปนะครับ พยากรณ์อากาศวันนี้ทั่วทุกภาคยังคงมีฝนเหนืออีสานกลางตะวันออกฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง อันหนึ่งเมื่อเวลาสี่นาฬิกา ของวันนี้ นะครับวันที่หกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง ลักษณะเส้นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ในภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับ สำหรับลักษณะอากาศเป็นรายภาคนะครับ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงกับร้อนจัดหลายพื้นที่กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์ลพบุรี สระบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ชลบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้อากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ปัตตานียะลานราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานคร อากาศร้อนถึงกับร้อนจัด โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ประชาชนสามารถติดตามรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือติดตามที่ ช่องบ่าวซน สมอดำผู้เดียวดาย by chon นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ